สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสองสาวล้านลานะคะ
ดิฉันนางสาวพรวลัย
และดิฉันนางสาวปริยนุชค่ะ ค่ะ วันนี้ครูพรวลัยกินข้าวกับอะไรคะ
กินข้าวกับข้าวมันไก่ค่ะและช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ ก็สบายดีนะคะ
เห็นว่าหลาย ๆ พื้นที่มีน้ำท่วมเนาะ
ใช่ค่ะ ที่ไหนที่มีประสบภัยน้ำท่วมนะคะ ขอให้แจ้งทางหมายเลขนี้เลยค่ะ เดี๋ยวจะเข้ารับไปช่วยนะคะ
ค่ะวันนี้นะคะเราจะพาไปดูครูดีเด่นครูดีน่ายกย่องที่โรงเรียนสุราษฎร์พิทยาอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีกันค่ะ
ค่ะ ครูคนนี้นะคะก็จะใช้ผลงานวิทย์สองคิดเพื่อจะปั้นนักเรียนให้สะเทือนใจถึงดวงดาวค่ะ
และครูคนนี้นะคะยังได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จพระเจ้าฟ้ามหาจักรีคนแรกของประเทศไทย ประจำปีพุทธศักราช 2558
ค่ะ มีนามชื่อว่าเฉลิมพร พงษ์ธีรธรรมนะคะ ครูผู้ได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีคนแรกของไทยเราเลยนะคะ เริ่มต้นจากวิชาชีพในฐานะครูผู้สอนและจากกระบวนการกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ที่โรงเรียนสุราษฎร์พิทยาอำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
งั้นเราไปรับชมและรับฟังกันเลยค่ะ
ค่ะ
ครูเฉลิมพร พงษ์ธีริวัล ปัจจุบันอายุ 58 ปี จบการศึกษาระดับปริญญา การศึกษาบัณฑิต สาขาฟิสิกส์ จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ สงขลา เริ่มต้นวิชาชีพในฐานะครูผู้สอน และจัดกระบวนการเรียนรู้ในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ที่โรงเรียนสุราษฎร์พิทยา อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี และยังคงปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าว ณ สถานศึกษาแห่งนี้สืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน 35 ปีแห่งชีวิตความเป็นครู ของครูเฉลิมพร คือตัวอย่างอันดีเลิศในการแสดงให้เห็นประจักษ์ว่าชีวิตของคนคนหนึ่งสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงในชีวิตให้แก่ลูกศิษย์ไปพร้อมกับการสร้างคุณูปการต่อการศึกษาได้กว้างไกลเพียงไร ผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงให้ชีวิตลูกศิษย์เฉลิมพรสอนหนังสือโดยมิได้มุ่งเน้นการสอน แต่กระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดความสงสัย ตั้งคำถาม และค้นหาคำตอบด้วยตนเองไปทีละขั้น โดยเป้าหมายปลายทางแห่งการเรียนรู้ ไม่ได้อยู่ที่การค้นพบคำตอบที่ถูกต้องที่สุด แต่อยู่ที่การเกิดทักษะการคิดวิเคราะห์ ซึ่งเป็นอาวุธทางปัญญาที่ลูกศิษย์สามารถต่อยอด และนำไปใช้ได้จนตลอดชีวิตของเขา
ช่วงเกร็ดความรู้
น้ำตาล เครื่องเทศ สารพัดของกุ๊กกิ๊ก ทั้งหมดคือเครื่องปรุงที่เลือกสรรเพื่อสร้างสาวน้อยสมบูรณ์แบบ แต่ศาสตราจารย์ยูโทเนียมเติมสารพิเศษอีกอย่างลงไปในส่วนผสมโดยไม่ตั้งใจ สารเคมี X จึงได้เกิดเป็น Powerpuff Girl ด้วยพลังเหนือมนุษย์ที่มีอยู่ในตัว Blossom Bubble Buttercup จึงอุทิศชีวิตในการต่อสู้อาชญากรรม และพลังอำนาจแห่งความชั่วร้าย
สวัสดีค่ะ เก็บความรู้วันนี้นะคะ อยู่กับพวกเราสามสาวโคพักเก ค่ะเก็บความรู้วันนี้นะคะ เราจะพาไปรู้จักอุดมการณ์ของครูเฉลิมพรกันค่ะ ค่ะ โดยอุดมการณ์นะคะจะมีอยู่ 5 เต็มค่ะ เต็มอันที่1นะคะคือ เต็มรู้ เต็มใจ เต็มเวลา เต็มคน แล้วก็เต็มพลังค่ะเฉลิมพรนะคะ มีเต็มรู้คือครูเฉลิมพรจะมุ่งเน้นสอนให้เด็ก คิดสงสัยตั้งคำถามแล้วก็หาคำตอบด้วยตัวเองค่ะเมื่อเด็กๆหาวิธีหรือคิดค้นโครงงานไม่ได้นะคะครูเฉลิมพรจะมีวิธีการคือ ใช้วิธีการให้เด็กแบบกระตุ้นเกิดความคิดได้โดยไม่ต้องออกแรงค่ะ โดยครูเฉลิมพรนะคะ ให้เด็กใช้แนวคิดแผนภูมิก้างปลาแล้วก็แนวคิดแบบบวกไปค่ะ ก็เลยทำให้เด็กๆของครูเฉลิมพรนะคะประสบความสำเร็จสามารถทำโครงงานออกมาได้รับรางวัลมากกว่า 20 กว่ารางวัลเลยค่ะ โดยครูเฉลิมพรนะคะมีเต็มใจก็คือครูเฉลิมพรนะคะเต็มใจที่จะทุ่มเทแล้วก็สอนเด็กให้เวลาเด็กสอนเด็กที่แบบเด็กมีความรู้แล้วก็ครูเฉลิมพรนะคะก็ยังตั้งใจทำงานโดยไม่หาผลประโยชน์ให้ตัวเองและอีกอย่างนะคะครูเฉลิมพรก็คือเต็มใจที่จะแบ่งปันความรู้ของครูเฉลิมพรให้กับเพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนครูด้วยกันเพื่อจะเอาแนวคิดของครูเฉลิมพรไปสอนเด็กๆ ให้เกิดการพัฒนาการศึกษาของไทยให้สูงมากขึ้นเลยค่ะ
เต็มเวลานะคะคุณครูเฉลิมพรนะคะจะทุ่มเทเวลาทั้งหมดของท่านนะคะให้กับความเป็นครูที่ดีนั่นเองค่ะ แล้วก็เวลาว่างนะคะท่านนะคะก็จะช่วยสอนเด็กเพิ่มเติมค่ะ แล้วก็พัฒนาหลักสูตรของท่านนะคะ ให้มีหลักสูตรที่ดียิ่งขึ้นไปค่ะและจะให้คำปรึกษานะคะแก่นักเรียนและผู้ปกครองค่ะ
แล้วก็เต็มคนนะคะครูเฉลิมพรนะคะ ไม่เพียงแค่สอนในด้านวิชาการนะคะ แต่ยังใส่ใจในการพัฒนาเด็กในด้านอื่นๆด้วยนะคะ ของนักเรียนท่านเป็นที่ปรึกษาเป็นคอยให้คำแนะนำแล้วก็สนับสนุนให้นักเรียนทุกๆคนเลยค่ะ ส่วนเต็มพลังนะคะครูเฉลิมพรนะคะ เป็นครูที่เปี่ยมด้วยพลังนะคะ และก็